ช่วงนี้ทุกคนคงเคยได้ยินข่าวที่ว่าหลายๆบริษัทประกันกำลังทยอยปิดประกันแบบเหมาจ่ายแล้วเปลี่ยนมาเป็นประกันแบบจ่ายร่วมหรือว่า co-payment ใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เกรซจะมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังครับว่าประกันแบบเหมาจ่ายกับประกันแบบ co-payment เนี่ยสองอย่างเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวรับชมที่คลิปนี้ได้เลยครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับตั้งแต่ต้นคลิปว่าคลิปนี้จะมาให้ความรู้ทุกคนนะครับเกี่ยวกับประกันแบบจะเหมาจ่ายนะครับแล้วก็ประกันแบบ co-payment หรือว่าจ่ายร่วมนะครับต้องเท้าความก่อนครับทุกคนว่าในช่วงกลางปีจนถึงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะมันมีแบบประกันเด็กของหลายๆบริษัทนะครับก็เริ่มทยอยนะครับเปลี่ยนจากประกันแบบเหมาจ่ายนะครับมาเป็นประกันแบบจ่ายร่วมหรือว่า co-payment เนื่องจากว่าแบบประกันแบบเหมาจ่ายเนี่ยมันทำให้บริษัทประกันหลายๆบริษัทนะครับเกิดการขาดทุนเยอะมากเพราะว่าเด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยฮะเคลมกันเยอะจริงๆนะครับก็ทำให้บริษัทแบกรับต้นทุนไม่ไหวอีกต่อไปนะครับหลายๆบริษัทประกันก็เริ่มปรับตัวนะครับแล้วก็ปิดแบบประกันแบบเหมาจ่ายของเด็กลงนะครับแล้วก็กลับมาเป็นประกันแบบ co-payment หรือว่าจ่ายร่วมนั่นเองนะครับแล้วมีข่าวแว่วๆมาว่าในปีหน้านี้นะครับหลังจากปีใหม่เนี้ยหลายๆบริษัทประกันนะครับเขาก็จะเริ่มพิจารณาแล้วก็ทยอยนะครับปิดแบบประกันแบบเหมาจ่ายของผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ปรับมาเป็นประกันแบบจ่ายร่วมเหมือนกันนะครับซึ่งก็เลยวันนี้ The Great รับประกันนะครับก็ถือโอกาสมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะครับว่าประกันแบบเหมาจ่ายกับประกันแบบจ่ายร่วมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับก็ประกันแบบจ่ายร่วมกับประกันแบบเหมาจ่ายนะครับ สิ่งที่เกจะเอามาเปรียบเทียบนะมันจะมีอยู่สามข้อหลักๆนะครับนั่นก็คือโอเคส่วนแรกคือเบี้ยประกันนะครับสำหรับเบี้ยประกันของประกันแบบจ่ายร่วมเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะถูกกว่าเบี้ยประกันแบบเหมาจ่ายนะครับเพราะว่าหลายๆบริษัทเนาะก็แบกรับต้นทุนที่น้อยลงเพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้เบี้ยประกันของจ่ายร่วมมันถูกกว่านะครับแล้วในส่วนของภาระค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเกิดว่าเป็นประกันแบบจ่ายร่วมเนี่ย ในเราในฐานะคนซื้อประกันเนาะก็จะต้องร่วมจ่ายกับบริษัทประกันด้วยเราอาจจะจ่ายส่วนหนึ่งที่เหลือบริษัทประกันเป็นคนจ่ายนะครับยกตัวอย่างเช่น มีค่าใช้จ่ายมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราในฐานะคนซื้อประกันแล้วคนที่ไปนอนโรงพยาบาลเนาะอาจจะต้องร่วมจ่ายด้วยยี่สิบบาทส่วนอีกแปดสิบบาทเนี่ยบริษัทประกันก็จะเป็นคนช่วยจ่ายอันนี้เป็นการยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับซึ่ง การสัดส่วนในการจ่ายร่วมก็ต้องขึ้นอยู่กับแบบประกันแล้วก็แต่ละบริษัทด้วยว่าเขากำหนดยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นประกันแบบเหมาจ่ายนะครับก็ เราสามารถแบบเบิกจ่ายตามจริงได้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็บริษัทประกันเนี่ยเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับเราทั้งหมดนะครับในกรณีที่แบบเรานอนโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างในเรื่องของการภาระค่าใช้จ่าย ต่อมาในเรื่องของความความยืดหยุ่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเป็นประกันแบบจ่ายร่วมเนี่ย มันจะมีข้อมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือส่วนแรกนี่คือเราจะต้องร่วมจ่ายกับบริษัทและอันนั้นส่วนหนึ่งใช่ไหมครับหลายๆบริษัทก็จะเริ่มมีการแบบไปกำหนด ว่าวงเงินนะในการรักษาในหมวดค่ารักษาพยาบาลในหมวดต่างๆเนี่ยหลายๆบริษัทก็จะเริ่มไปจำกัดว่า ต่อครั้งเนี่ยอาจจะให้ครั้งละ สามหมื่น ห้าหมื่น อันนี้แล้วแต่แบบประกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประกันแบบเหมาจ่ายนะครับก็สามารถที่จะแบบเฮ้ยเบิกได้เลยครอบคลุมทุกอย่างเหมาจ่ายตามจริงอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบสามข้อหลักๆของตัวประกันแบบ เอ่อจ่ายร่วมกับเหมาจ่ายถ้าเกิดว่าถามความรู้สึกของคนแบบซื้อประกันนะครับก็คงแบบรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าถือประกันแบบเหมาจ่ายเวลาจะเดินไปนอนโรงพยาบาลอ่ะก็จะอุ่นใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยวงเงินที่เรามีมันเหมาจ่ายทุกอย่างไม่ว่าค่ารักษาพยาบาลคุณหมอจะถือบิลมาหาเราแบบไหนเนี่ยเราก็พร้อมที่จะรับมือเพราะว่ามันเหมาจ่ายตามจริงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประกันแบบจ่ายร่วมเนี่ย คือเรากังวลทุกครั้งที่ไปนอนโรงพยาบาลแน่ๆว่าเฮ้ยบิลที่มันออกมามันจะต้องเป็นเท่าไหร่วะแล้วเราจะร่วมจ่ายเท่าไหร่ แล้ววงเงินบางอย่างที่มันถูกบริษัทประกันจำกัดในแบบประกันแบบจ่ายร่วมเนี่ย แล้วถ้าเกิดส่วนต่างมันจะมีส่วนต่างเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นเหมือนอีก เป็นเสียงสะท้อนเนาะจากในมุมของคนซื้อประกันหรือว่าลูกค้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ หลายๆบริษัทเกือบทุกบริษัทในประกันสำหรับคนที่อายุสิบเอ็ดขวบขึ้นไปหรือว่าของผู้ใหญ่เนี่ยตอนนี้มันยังไม่ยกเลิกนะก็อยากให้ทุกคนวางแผนการเลือกลองศึกษาข้อมูลแล้วก็วางแผนติดต่อตัวแทนนะครับว่าเฮ้ยอยากจะลองวางแผนเรื่องประกันเหมาจ่ายเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ย ได้ได้ยินข่าวแว่วๆมานะครับว่าประกันแบบเหมาจ่ายมันจะทยอยยกเลิกแล้วก็เป็นจ่ายร่วมนะครับทุกคนก็วางแผนเตรียมตัวให้ดีแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะ ซื้อประกันหรือว่าปรึกษาเรื่องการวางแผนประกันกับ The Great รับประกันนะครับก็ยินดีเลยนะครับ Great ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายปรึกษากันเสร็จไม่ซื้อประกันไม่เป็นไรนะครับมาวางแผนร่วมกันนะครับโอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะติดต่อ Great นะครับก็ติดต่อได้ที่ Facebook Page นะครับ The Great รับประกันนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาเปรียบเทียบให้ทุกคนฟังว่าประกันแบบเหมาจ่ายกับจ่ายร่วมอ่ะมันมีข้อแตกต่างกันตรงไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนจะเริ่มเห็นข่าวแล้วก็หลายๆเอ่อหลายๆบริษัทประกันเนาะหลายๆตัวแทนเนี่ยออกมาเริ่มออกมาแล้วว่าเฮ้ยประกันแบบเหมาจ่ายมันจะหมดแล้วนะต่อไปมันจะเป็นประกันแบบจ่ายร่วมแล้วนะครับทุกคนก็จะได้รู้ว่าอ๋อประกันจ่ายร่วมมันเป็นแบบนี้ประกันเหมาจ่ายมันเป็นแบบนี้มีข้อแตกต่างกันยังไงก็จะได้มีความรู้เอาไว้นะครับก็จะได้ เป็นข้อมูลหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจในการวางแผนเรื่องประกันสุขภาพนะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเนื้อหาในคลิปนี้ก็อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม Channel ของ The Great รับประกันด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ